กินข้าวจ้าพี่น้องจ้า บ่ได้หรูหราอย่างนั้น มื้อนี้ต้มโครงไก่ โอ้ย เห็นมาต้มยำโครงไก่ค่ะ มา มา ซดน้ำ ฮ้อนอยู่ ดู หรูจะได้ บ้านข่อยกินต้มยำโครงไก่นี่หรูเด้อ อาหารสุดยอด โครงไก่เดี๋ยวพี่น้องเนี่ย โครงไก่เด้อ แซ่บ ต้มยำโครงไก่ไม่ได้กินนานแล้ว อย่างหรูเลยค่ะ มาซดน้ำ ซดน้ำ ซื้อไก่มาสองตัวพี่น้อง โครงไก่ โครงไก่อีหลี ใส่หอมแดงเนาะ ใส่ข่า ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด ต้มโครงอีหลีค่ะ ใส่น้ำหลายอยู่ ใส่น้ำใส เป็นน้ำใสเนาะค่ะ อาหารชั้นเลิศ แซ่บๆ พี่น้อง คือฮอดแซ่บดี นี่โครงไก่พี่น้อง แล้วมันมีเนื้ออยู่ เนื้อหลายอยู่ มันเป็นโครงโดยตรง แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บ แซ่บโครงไก่ก่อนเด้อ